สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นของวันที่ 16 กรกฎาคมกันดีกว่าครับเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เหตุใดเดอะฟ็อกต้องท้าทายรูปแบบการซื้อขายปกติของพวกเขาในการเซ็นสัญญาคว้าตัวไรอันเบอร์ทาร์ดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษรายนี้กลายเป็นนักเตะรายที่ 3 ที่เซ็นสัญญากับทางจิ้งจอกสยามในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขามาเป็นฟรีเอเจนต์หลังจากล้มเหลวในการตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเซาท์แธมป์ตัน ในขณะที่การเซ็นสัญญาของเขากับทางแพ็กสันดาก้าและก็บูบาการีซูมาเล่เป็นเรื่องปกติของทางจิ้งจอกสยามที่จะซื้อซึ่งการมาถึงของไรอันเบอร์ทาร์ดนั้นในหน้าร้อนนี้เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะกับการซื้อตัวของทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ โดยดาก้าและซูมาเล่นั้นก็เป็นดาราอายุน้อยที่มีความสามารถที่เซ็นสัญญากับค่าธรรมเนียมปานกลาง ซึ่งก็ไม่เพียงแต่สามารถสร้างผลกระทบในทันทีแต่ยังมีขอบเขตที่ดีในการปรับปรุงอีกด้วยโดยเบอร์ทาร์ดนั้นเป็นฟรีเอเจนต์หลังจากออกจากทางเซาท์แธมป์ตันและอายุครบ 32 ปีแล้วในช่วงเดือนหน้าเขาจะเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่อายุมากที่สุดในสโมสร ที่เซ็นสัญญาเข้ามาตั้งแต่เอสเตบัน กัมบีอันโซในปี 2014 โดยสฟ็อกเนี่ยประสบความสำเร็จในตลาดซื้อขายที่ผ่านมาซึ่งผู้เล่นที่เขาซื้อมานั้นก็จะเป็นนักเตะพลังหนุ่มอย่างเช่นจอห์นนี่อีแวนซึ่งได้รับการเซ็นสัญญาถาวรกับสโมสรและเขาคนนี้ก็ช่วยพัฒนาเขาเข้าไปในดาวดังและบางครั้งพวกเขาก็ขายสำหรับทำกำไรมากกว่าซึ่งมันเป็นธุรกิจอยู่แล้ว นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทางเบอร์ทาร์ดได้รับการลงนามเขาไม่ใช่ดาวรุ่ง แต่เป็นหัวหน้าที่มีประสบการณ์ซึ่งเขาลงเล่นไปแล้วกว่า210 นัดในฟุตบอลภารกิจให้กับชื่อของเขา และนี่ก็คือบทสรุปของสิ่งที่นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้จะนำมาสู่ที่สโมสรจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในหน้าร้อนนี้ เริ่มจากข้อที่ 1 ทำไมจิ้งจอกสยามถึงต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ โดยงานนี้มันเป็นพื้นที่ของสนามที่ทางจิ้งจอกสยามรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีที่กำบังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่ทางเจมส์จัสตินได้รับอาการบาดเจ็บหลังการผ่าตัดหัวเข่าของเขาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจัสตินคนนี้ก็ไม่อาจคาดได้ว่าจะกลับมามีส่วนร่วมอีกจนกว่าจะถึงสิ้นปี และทางเดอะฟ็อกนั้นก็รู้จากประสบการณ์ของพวกเขากับทางริคาโดเปเรล่ามาว่าเขาอาจต้องใช้เวลาอีก 2-3 เดือนกว่านั้นเพื่อจะกลับไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้ง ดังนั้นแบ็กซ้ายโดยธรรมชาติคนเดียวในทีมก็คือลุคโทมัสนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ยังค่อนข้างขาดประสบการณ์และอาจจะไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันเต็มรูปแบบโดยลงเล่นสัปดาห์ละถึง 2 ครั้ง โดยการมาถึงของเบอร์ทาร์ดนั้นยังช่วยเขาเนี่ยอยู่กับทางทิโมธีคาสตาร์ดและก็ริคาโดเปเรล่าเป็นตัวเลือกทางด้านขวามือซึ่งทั้งคู่นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าผู้เล่นทั้งสองต้องเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่จัสตินได้รับอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนที่ทางโทมัสจะเข้ามาทำหน้าที่ในเกมสุดท้ายแทนที่เขา ต่อมาข้อที่ 2 ทำไมต้องเป็นเบอร์ทาร์ดทำไมไม่ใช้คนที่อายุน้อยกว่านี้ โดยกันนี้เมื่อทางเบรนดอน ร็อดเจอร์สรุปแผนการย้ายทีมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลของทางเดอะฟ็อกนะฮะเขาได้กล่าวถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนประสบการณ์ที่สโมสรสูญเสียไปหลังจากการจากไปของเวสต์มอร์แกนและก็คริสเตียนฟุกไม่เพียงแต่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมแต่ยังเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวโดยเฉพาะมอร์แกนฐานะกัปตันทีมเลยนะ ด้วยการปรากฏตัวของทาง ไลอันเบอร์ทาร์ดคนนี้ที่อดีตนั้นเคยเป็นกัปตันทีมของทางเซาท์แธมป์ตันเขาจึงมีวิธีการเข้ามาแทนที่นักเตะเดอะฟ็อกที่สูญเสียไปนั่นเอง คำแนะนำที่เขามอบให้กับทีมเยาวชนในชายฝั่งทางใต้ได้รับการยกย่องนะดังนั้นโรเจอร์จึงหวังว่าเขาคงจะมีบทบาทที่คล้ายกันในถิ่นของเดอะฟ็อกในครั้งนี้ โดยราคาก็จะเป็นปัจจัย จิ้งจอกสยามนั้นได้จับตาดูโรบินโกเซนทีมชาติเยอรมนีซึ่งปัจจุบันอยู่ที่อตาลันตาทีมจากทางอิตาลี แต่ถ้าไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องข้อตกลงก็คงจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนอกจากนี้ทางเดอะฟ็อกนั้นยังไม่ต้องคิดในระยะยาวในการสรรหาแบ็กซ้ายเนื่องจากจัสตินอายุ 23 ปีและโทมัสอายุ 20 ปีการเลือกตัวแทนอิสระจะช่วยประหยัดเงินไปใช้จ่ายด้านอื่นดีกว่านะ ต่อมาข้อที่ 3 เบอร์ทาร์จะนำอะไรมาสู่ทีมอีกครั้ง โดยเช่นเดียวกับประสบการณ์และก็โรเจอร์ได้กล่าวมาว่าเขานั้นต้องการผู้เล่นที่มีความคิดที่จะเป็นผู้ชนะและเบอร์ทาร์คนนี้จะเข้าใจอย่างแน่นอนมาว่าการได้ลงเป็นตัวจริงให้กับทางเชลซีในชัยชนะนัดชิงชนะเลิศในศึกแชมเปี้ยนลีก 2555 ซึ่งการมาของเบอร์ทาร์นั้นเขาคนนี้จะทำให้การทำงานในระบบของทีมนั้นมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นในกรณีที่ทางจอห์นนี่อีแวนเวสลีย์โฟฟาน่าหรือคาคราโซยุนชูคนใดคนหนึ่งไม่พร้อมใช้งาน แต่ฐานะฟูลแบ็กยุคใหม่อย่างแท้จริงเขาคนนี้มีสัญชาตญาณในการโจมตีและก็คุณลักษณะที่จะมีบทบาทที่มีประสิทธิภาพในฐานะวิงแบ็กเช่นเดียวกันนะ มาเทอุส เปเรล่าแข้งเนื้อหอมของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ไม่ได้มีแต่ทางทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่สนใจในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น โดยมาเทอุส เปเรล่าของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั้นก็มีสโมสรหลายสโมสรที่ติดต่อมายังตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซหรือเลสเตอร์ซิตี้และก็ทางลีดส์ยูไนเต็ดอีกด้วย ซึ่งทางเปเรล่าไว้ช่างปีรายนี้ถูกกล่าวถึงที่คริสตัลพาเลซในขณะที่พวกเขากำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่ภายใต้กุนซือแพทริก วีเอล่า โดยทางลีดส์ยูไนเต็ดนั้นตกเป็นข่าวอย่างเหนียวแน่นกับการย้ายทีมของเปเรล่าเช่นเดียวกันโดยที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ก็กล่าวถึงในการแข่งขันเมื่อเร็วๆนี้ว่าแอสตันวิลล่านั้นก็เข้ามาแจมและก็มาให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันแต่รายงานที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ระบุเลยว่าเดอะแบล็กกี้นั้นต้องการมากกว่า 30 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะชาวบราซิลซึ่งยิงได้ทั้งหมด 11 ประตูและก็ช่วยอีก 6 แอสซิสต์ในฟุตบอลอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยทางเปเรล่าคนนี้เป็นดาวเด่นในทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อพวกเขากลับมาสู่แชมเปี้ยนชิพกันอีกครั้งหลังจากกลับเป็นจ่าฝูงได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น เมื่อมีสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางเปเรล่าคนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าจะใช้เวลาเพียงไม่นาน ก่อนที่เขาจะออกจากทางเดอะฮอกทอนไป แต่ในขณะเดียวกันสโมสรต่างๆก็เริ่มเข้าคิวเพื่อจะเซ็นสัญญากับเขามันอาจจะหมายถึงเงินที่มากขึ้นสำหรับทางเวสต์บรอมวิชและหากพวกเขาสามารถชดใช้เงินที่30ล้านปอนด์ให้กับทางเวสต์บรอมวิชได้มันจะเป็นธุรกิจที่ดีกับพวกเขา ซึ่งทางเดอะพาเลซนั้นจะได้รับนักเล่นที่มีคุณภาพอย่างทางเปเรล่าคนนี้พวกเขาจะต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และทางวาเลเรียนอิสมาเอลจะต้องการเงินนั้นเร็วกว่านี้ภายหลังจากที่พวกเขาจะได้หาคนมาแทนที่เปเรล่าถ้าเขาจากไปจริงๆ ในช่วงซัมเมอร์นี้ วันนี้ในปี 2016 เอ็นโกโลกองเต้ย้ายจากทางจิ้งจอกสยามไปยังเชลซี โดยกองกลางรายนี้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปเป็นที่เรียบร้อยในช่วงวันนี้ในปี 2016 ที่ผ่านมา โดยงานที่ทางเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสย้ายจากทางเลสเตอร์ซิตี้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัวมูลค่า 32 ล้านปอนด์ในวันนี้เมื่อปี 2016 ซึ่งฤดูกาลเดียวของทางเอ็นโกโลกองเต้กับทางเดอะฟ็อกนั้นหลังจากที่เขาย้ายมาจากกลางกองเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเขาก็มีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ทันทีเขาได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่กับทางบัปเปอร์ที่ King Power Stadium แต่เลือกที่จะย้ายออกไปเพื่อจะไปซบเชลซีในช่วงเวลานั้น แม้ว่าข้อเสนอสัญญาระยะยาวจะดีขึ้นมากแต่ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าความปรารถนาของเอ็นโกโลกองเต้นั้นคือการย้ายไปที่เชลซี กองเต้ได้กล่าวถึงโอกาสที่จะได้ทำงานภายใต้กุนซืออันโตนิโอคอนเต้ว่าเป็นเหตุผลหลักในการย้ายไปยังสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้เซ็นสัญญากับหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปมันเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับผม โอกาสที่ได้ร่วมงานกับทางโค้ชที่เก่งกาจและผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกบางคนนั้นดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ โดยเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างฤดูกาลแรกของกองเต้ในลอนดอน โดยนักเตะวัย30 ปีรายนี้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกนับตั้งแต่ที่ทางเอริกคันโตนาในปี 1993 ที่คว้าแชมป์ลีกสุดแบบ back to back ในอังกฤษด้วย 2 สโมสร โดยกองเต้นั้นยังได้ชูถ้วย เอฟเอคัพปี 2018 ยูโรปาลีกปี 2019 และก็แชมเปี้ยนลีกปี 2021 ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันอีกด้วยนะ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเย็นของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ